ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลกจงเริ่มต้นจากการเก็บที่นอนถ้าคุณเก็บที่นอนทุกเช้าเท่ากับวันนี้คุณทำสำเร็จไปเรื่องหนึ่งแล้วคุณจะรู้สึกภูมิใจเล็กๆและกระตุ้นให้คุณทำเรื่องถัดไปถัดไปและถัดไปและในที่สุดเมื่อเรื่องหนึ่งสำเร็จเรื่องอื่นๆก็สำเร็จตามไปด้วย การเก็บที่นอนแสดงให้เห็นถึงความจริงที่ว่าเรื่องเล็กน้อยในชีวิตนั้นสําคัญถ้าคุณยังทําเรื่องเล็กๆไม่ได้คุณก็ไม่มีทางทําสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกันถ้าบังเอิญว่าวันนั้นเป็นวันที่เลวร้ายอย่างน้อยที่นอนก็จัดไว้แล้วเมื่อกลับมาที่คุณเป็นคนจัด ตอนที่คุณจัดจะเป็นกำลังใจให้คุณว่าวันพรุ่งนี้จะดีกว่าเดิมจะผ่านการฝึกหน่วยซิลได้ต้องเจอกับการว่ายน้ำาะเลหดน้บไม่ทวนหนึ่งในนั้นคือการว่ายน้ำตอนกลางคืนครูฝึกจะยอกกับผู้เข้ารับการฝึกก่อนเริ่มว,ว่ายว่ามีฉลามหลายชนิดอาศัยอยู่ในหน้าน้ำซาเดมเมนทีแต่ครูฝึกก็ยืนยันว่าไม่เคยมีผู้เข้ารับการฝึกถูกฉลามกินอย่างน้อยก็เท่าที่พวกเขาจำได้ ผู้เข้ารับการฝึกก็ได้รับการสอนว่าถ้ามีฉลามว่ายวนรอบตัวคุณให้ลอยอยู่นิ่งๆอย่าว่ายน้ำอย่าแสดงความกลัวออกมาแต่ถ้าฉลามที่กำลังหิวมือดึกพุ่งเข้าใส่จงรีดพละกำลังที่มีทั้งหมดออกมาแล้วต่อยสุดแรงไปที่จมูกของมันฉลามก็จะว่ายจากไปโลกนี้เต็มไปด้วยฉลามมากมายถ้าคุณปรารถนาจะว่ายน้ำให้สำเร็จคุณต้องมาเชิญหน้ากับมัน ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลกจงอย่าหวาดกลัวฉลามหลายสัปดาห์แห่งการฝึกผ่านพ้นไปหน่วยซิลรุ่นของผมจากเดิม150นายเหลือเพียงแค่42นายเหลือเลยยังเพียง6ลำและคนประจำลำลำละ7นายกลุ่มที่ผมอยู่ด้วยมีแต่คนตัวใหญ่ๆแต่กลุ่มที่ยอดเยี่ยมที่สุดของรุ่นมีแต่คนตัวเล็กๆทั้งนั้นเราเรียกพวกเขาว่าเดอะมันชกินไม่มีใครสูงเกิน5ฟุต5นิ้ว เดอะมันชกินประกอบไปด้วยชาวอเมริกันพื้นเมืองหนึ่งนายอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาเชื้อสายโปรกรีกอิตาเลียนอย่างละหนึ่งนายและเด็กหนุ่มสุดอื่นสองนายจากภาคตะวันตกพวกเขาพายเรือไวกว่าวิ่งไวกว่าและว่ายน้ําไวกว่าพวกเราทุกคนพวกคนตัวใหญ่ในกลุ่มอื่นก็มักจะแซวติดตลกถึงตีนกบอันเล็กจิว๋วที่พวกมันกินใส่ที่เท้าของพวกเขา่อนเริ่มว่ายน้ําทุกครั้ง แต่ผู้คนตัวเล็กเหล่านี้ที่มาจากทั่วทุกมุมโลกก็จะเป็นคนที่ได้หัวเราะที่หลังเสมอเพราะว่ายน้ำเร็วกว่าและถึงฟังก่อนกลุ่มอื่นตลอดการฝึกหน่วยซิลแสดงให้เห็นว่าทุกคนเสมอกันไม่มีอะไรสำคัญนอกจากความมุ่งม,มั่นที่จะทาให้สาเร็จไม่ใช่สีผิวไม่ใช่ชาติพันธุ์ไม่ใช่การศึกษาไม่ใช่สถานะทางสังคมถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงโลกจงวัดคนจากหัวใจของเขาไม่ใช่ขนาดของตีนกบที่เขาใสา่ สัปดาห์ที่เก้าของการฝึกเราเรียกมันว่าสัปดาห์หนรกเป็น6วันที่มีมการนอนพักร่างกายและจิตใจจะถูกทดสอบอย่างหนักแล้วมีวันพิเศษวันหนึ่งที่บึงโคลนชายฝั่งทะเลที่นั่นอยู่ในเขตร,ระหว่างซานตีเอโกกับตีหัวหนาเป็นพื้นที่ที่น้ำไหลออกสู่ทะเลเลยเกิดเป็นบึงโคลนตีหัวหนาที่นั่นโคลนจะท่วมตัวคุณแทบมิด ในวันพุธของสัปดาห์นรกที่คุณต้องดิ้นรนในมึงโครนเป็นเวลา16ชั่วโมงเพื่อเอาชีวิตรอดจากความหนาวสุดขั้วหัวใจลมกระโชกแรงและคำพูดคนดันจากครูฝึกให้ยอมแพ้เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดินในเย็นวันพุธรุ่นของผมได้กระทำผิดกฎบางอย่างจึงถูกสั่งให้ลงไปแช่ในโคลนโคลนได้ดูดกลืนพวกเราทีละคนทีละคนจนเหลือเพียงแค่หัวที่มองเห็นได้ บอกกับพวกเราว่าจะสั่งเลิกแช่คนทันทีถ้ามีคนออกห้านายห้านายเพี <5 S 1> ยงแค่ห้านายเท่านั้นแล้วทุกคนจะไม่ต้องทรมานกับความหนาวอีกผมมองไปรอบๆตัวเห็นหลายคนทำท่าจะยอมแพ้ ยังเหลือเวลาอีกแปดชั่วโมงกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นอีกแปดชั่วโมงกับความหนาวเข้ากระดูกดำเสียงฟันกระทบกันและเสียงสั่นเครือของผู้เข้ารับการฝึกกระงมไปทั่วจนแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นเลยและจากนั้นมีเสียงใครบางคนดังขึ้นมาท่ามกลางความมืดเสียงนั้นเป็นเสียงร้องเพลงเสียงเพลงที่มีมความาออไพเราะเลยสักนิ ร้องออกมาด้วยจิตใจอันแรงกล้าจากหนึ่งเสียงเพิ่มเป็นสองจากสองเพิ่มเป็นสามและไม่นานพวกเราทั้งรุ่นก็ร้องด้วยกันครูฝึกขู่พวกเราว่าจะสั่งให้แช่นานขึ้นถ้าพวกเรายังร้องเพลงอยู่แต่เสียงเพลงก็ยังดังต่อไปแต่พวกเรารู้สึกว่าโคนที่แช่อยู่มันอุ่นขึ้น ลมที่พัดใส่มันเบาลงและเช้าวันใหม่อยู่อีกไม่ไกลมีบางสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการเดินทางไปทั่วโลกนั่นคือพลังแห่งความหวังพลังของคนหนึ่งคนวอชิงตันลิงคอนคิงแมนเดลากระทั่งมาลาลาเด็กสาวชาวปากีสถานคนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ด้วยการมอบความหวังให้กับผู้คน ดังนั้นหากคุณอยากเปลี่ยนแปลงโลกจงเริ่มต้นทุกวันด้วยการทำบางอย่างให้สำเร็จแสวงหาคนที่จะช่วยคุณฟันฝ่าชีวิตและเคารพคนทุกคนจงรู้ว่าชีวิตไม่เคยแฟกับเรา และคุณจะล้มเหลวนับไม่ถ้วนแต่ถ้าคุณลองเสี่ยงลุกขึ้นสู้ในวันที่ยากลำบากที่สุดเผชิญหน้ากับการกดขี่คุมเหงและจงอย่ายอมแพ้ถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้คนรุ่นถัดไปและรุ่นหลังจากนั้นจะมีชีวิตอยู่บนโลกที่ดีกว่าในยุคข,ของเราและทุกอย่างที่เริ่มต้นจากที่นี่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้น่าอยู่กว่าเดิม